วันนั้นเนี่ยผมรู้เลยว่าคนเนี้ยคืออะไร คนเนี้ยคืออะไร ผมรู้ว่าคนแบบเนี้ยคืออะไร แล้วหลังจากผมลาออกจากพรรคก้าวไกลมาตั้งพรรคเส้นด้าย แล้วผมลงการเมืองแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ คนยังรู้จักพรรคค่อนข้างน้อย ผมคิดว่ามันจำเป็นเหลือเกินที่ต้องหาหัวหน้าพรรคสักคนหนึ่งที่มีจิตสาธารณะ สิ่งที่ผมกับพลเอกรังษีมีร่วมกันคือจิตสาธารณะ อันนี้เรื่องใหญ่มากนะครับ ผมเจอกับพลเอกรังษีครั้งแรกเนี่ยคือปี 2564 กำลังจะไป 65 ช่วงนั้นเนี่ยโควิดระบาดนะครับผมตั้งกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มเส้นด้ายขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อที่จะช่วยประชาชนในกรุงเทพมหานครแล้วก็ทั่วประเทศ ผมก็ได้ทางกลุ่มเส้นด้ายเนี่ยตอนนั้นยังไม่เป็นมูลนิธินะครับยังไม่ได้เป็นพรรคยังไม่เป็นอะไรเลย เป็นแค่กลุ่ม
อืม
นะครับเราก็ไปตะลุยกันตามชุมชนในอาจในกรุงเทพมหานคร แล้วปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านลำบากมาก มีคนตายกันตามถนน มีคนตายกันในบ้านผมเนี่ยถึงขนาดว่าเคยไปเอาศพออกมาเองอะครับจากบ้านนะก็ไม่มีใครช่วย
ค่ะ
มันรัฐล้มเหลวกลไกรัฐล้มเหลวหมดแล้ว วันนั้นน่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันต้องการคนที่มีจิตใจที่เป็นสาธารณะจริงๆแล้วก็กล้าที่จะเสียสละ วันนั้นพลเอกรังษีเนี่ยอยู่ที่ช่อง 5 เรากับช่อง 5 เนี่ยก็ประสานงานกันลงชุมชนทั่วกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ลงไปเนี่ยเรามีทั้งหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์เครื่องผลิตออกซิเจนลงไปแจกกันตามชุมชน แต่ว่านั่นไม่ใช่แค่การแจกของครับ เรื่องใหญ่คือถ้ามันมีเรื่องนโยบายใด ๆ ที่มันมีปัญหาเนี่ยผมก็ในช่วงนั้นผมก็โทรศัพท์ปรึกษาพี่ตีก็คือพลเอกรังษีเนี่ยผมกับพี่ตีเนี่ยทำงานร่วมกันเยอะมากผมสัมผัสความจริงใจของแกได้ในหลายเรื่องนะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมจำได้ตลอดเลยแล้วผมคิดว่าน่าจะพูดถึง คือผมตรวจ ATK อยู่ในชุมชนริมคลองสามเสน
อืม
ที่ราชเทวี แล้วอยู่ดีเนี่ยมันมีสะพานเข้าไปในสลัมนะครับสะพานเนี่ยกว้างไม่เกิน
ค่ะ
5 เมตร ยาวไม่เกิน 10 เมตร สะพานเนี่ยมันเป็นสะพานชั่วคราว ที่คนใช้เข้าชุมชนเป็น 10 ปีละปรากฏว่ามันถล่มลงมาถล่มลงมาปุ๊บแล้วก็คือคราวนี้คนก็เข้าไปในชุมชนไม่ได้คนในนั้นมีคนอยู่เนี่ย2,000 ถึง 3,000 คนผอ.เขตมาสสมาสกมา ทุกคนมาดูถ่ายรูปกันแล้วก็โพสต์ Facebook แล้วก็กลับบ้านบอกว่าทำอะไรไม่ได้ ต้องรอตั้งงบ นี่คือกลไกราชการไทยโทรถามแกว่าพี่มันมีชุมชนเนี่ยอยู่ในสลัมแล้วสะพานมันถล่มพี่เอาไงดีผมคิดว่ามันง่ายมากในสายตาผมนะผมมองเนี่ยทหารช่างทำได้
ค่ะ อืม
เฮ้ยมึงสะพานมันยาวเท่าไหร่วะมันกว้างเท่าไหร่วะผมบอกยาวไม่เกิน10 เมตรพี่กว้างไม่เกิน5 เมตร เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูโทรหาเดี๋ยวกูจัดให้พี่7 วันด้วยแรงของกลุ่มเส้นด้าย แรงจากประชาชน แรงงานและการสนับสนุนจากทหาร บวกกับเงินทุนของกลุ่มเอกชนที่ช่วยมาสนับสนุน7 วันสะพานเสร็จราชการบอกให้รอ1 ปี
ทางเพจเส้นด้ายเนี่ยได้โทรศัพท์มาประสานกับผมนะครับว่าเนี่ยประชาชนเดือดร้อนมากเพราะเนื่องจากสะพานที่เคยก่อสร้างมา 20 ปีเนี่ยได้เสียหาย ผมก็ได้รายงานเรื่องนี้กับทางท่านผู้บัญชาการบกคือพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ เมื่อท่านทราบเรื่องเนี่ยท่านก็สั่งให้กองทัพภาคที่ 1 ดูแลเพราะในพื้นที่กทม โดยท่านแม่ทัพภาคที่1เนี่ยก็สั่งการมาที่ผู้บัญชาการกองพลที่1นะแล้วก็ทางกองพลที่1เนี่ยก็เลยให้หน่วยขึ้นตรงคือกองพันทหารช่างที่1รักษาพระองค์เนี่ยให้มาดำเนินการนะครับ ซึ่งตอนในช่วงที่จะมาดำเนินการก็ยังติดขัดเรื่องงบประมาณนะครับเพราะว่ามันเป็นการเสียหายที่เราไม่ได้คาดถึงนะทางคุณอัครพิตามีชัยวงศ์นะครับที่ยืนข้างผมเนี่ยก็ได้มอบเงินบริจาคให้130,000ผมก็นำมอบให้กับผู้พันชพันหนึ่งนะในการที่มาซ่อมซึ่งเราก็ใช้เวลา7 วันในการซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ